ไม่มีคนบนฟ้า มีเพียงเธอและฉันใต้ฟ้าเดียวกัน
ผมประกาศนโยบายไว้ว่าไง จำได้ไหมลองไป เอาเทปมาฟังใหม่ผมประกาศไม่เอาเผด็จการ เห็นไหมผมมาประกาศไม่เอาเผด็จการเพราะฉะนั้นช่วงนั้น คุณประยุทธ์กับคุณประวิตรอยู่ในพรรคพลังประชารัฐ มันก็ไม่เอา จะมาให้เงินผม300 ล้านให้ผมเป็นรองนายกผมก็ไม่เอาถูกไหมมาให้ตั้งหลายครั้งเลยยังไงก็ไม่ไป เราเป็นฝ่ายประชาธิปไตย แต่ตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไป ถูกไหมฮะคุณประยุทธ์กับคุณประวิตรเนี่ย แยกไปตั้งพรรคแล้ว คุณประวิตรก็เป็นหัวหน้าพลังประชารัฐ คุณประยุทธ์ถึงแม้จะเอานอมินีเป็นหัวหน้าแต่ว่าคุณประยุทธ์ก็ตั้งพรรคใหม่ รวมไทยสร้างชาติถูกไหมฮะ เมื่อสองพรรคนี้แยกจากกันแล้วเนี่ย การจะเอาใครไม่เอาใครตั้งแต่นี้นะ มันอยู่ที่ผลการเลือกตั้ง แต่ผมก็ยืนยันแล้วผมไม่เอาประยุทธ์ เพราะคุณประยุทธ์เป็นคนปฏิวัติ ไม่ใช่คุณประวิตรและอนุพงศ์ใช่ไหมฮะคุณประวิตรก่อน คุณประยุทธ์ตั้ง 7-8 ปีนะครับ คุณอนุพงศ์ก่อน2 ปี เพราะฉะนั้นทั้งคุณประวิตรและคุณอนุพงศ์เนี่ย มันไม่มีกำลังไม่มีอาวุธที่จะปฏิวัติแล้วล่ะ เหมือนผมอย่างเงี้ยผมอยากจะไปวัดผมทำได้ไหม ทำไม่ได้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคนที่ปฏิวัติจริงๆในขณะนั้นก็คือคุณประยุทธ์ไม่ใช่คุณประวิตร และคุณอนุพงศ์คุณมีกำลังทหารเนี่ยมีอาวุธอยู่ในมือ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องการเป็นใหญ่โดยทางรัฐ นะ ก็ยึดอำนาจเอง นะยึดอำนาจเองท่านดูที่วันแถลงข่าวยึดอำนาจนะประยุทธ์นั่งตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นผบ.สูงสุดผบ.ทร ผบ.ทพ.แล้วก็ผบ.ตำรวจ นะความจริงผบ.ตำรวจมันก็ไม่ได้ยึดกับเขาหรอก เขายึดเสร็จก็เขาเรียกมาทุกครั้งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถือว่าคุณประวิตรก็ดีคุณอนุพงศ์ก็ดีไม่ได้มาร่วม ยึดมากเขาแต่ว่า คุณประวิตรคุณอนุพงศ์ ก็ดูแลคุณประยุทธ์มาโดยตลอดตั้งแต่เป็นทหาร ฉะนั้นยึดอำนาจมาแล้วเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็อยากตอบแทนที่นะด้วยการเอามาเป็น นักการเมืองมาดำรงตำแหน่งในรัฐบาลด้วยเนี่ยนะให้พี่มาช่วยนะครับ นะแต่คุณประยุทธ์ไม่ยอมให้พี่มาช่วย เป็นนายกรัฐมนตรีแทนหรอกไม่เหมือนสมัยพลเอกสนธิเมื่อปี 49 เนี่ยยึดอำนาจเสร็จก็ไปเชิญรุ่นพี่ท่านสุรยุทธ์ นะเป็นนายกรัฐมนตรีไอ้นี่เขาไม่เอากูอยากเป็นใหญ่เองกูไปยึดอำนาจแล้วก็ไปเชิญพี่ พี่ก็ต้องมาช่วยน้อง นะครับทำงาน นะจะเห็นไหมในสภา คุณประวิตรยังชี้ไปแล้วเนี่ยเนี่ยอยู่ข้างขวานี่ประยุทธ์อยู่ด้านเนี่ยคนนี้ปฏิวัติ ผมไม่ได้ปฏิวัตินะไอ้บ้านี่เขายกมือโอ้โหภูมิใจนักหนาทำชั่วทำผิดกฎหมาย นะครับ นะ เนี่ยมันไม่รู้สึกรู้สาเลย นะเป็นผมอายตายเลยเนี่ยนะครับแล้วเป็น8 ปี รัฐธรรมนูญมันเขียนไปชัดเจนนะมาตรา268นะ ชัดเจน นะ แต่ก็มีการตีความทั่วไป ช่วยกันยังไม่ยอมออกไปอีกใช่ไหม คุณประวิตรก็ แม่มัน8 ปีแล้วให้กูมั่งไม่ได้เหรอ ถ้าให้การนั้นคุณประวิตรก็เป็น มีสว250เนี่ย ใช่ไหมคุณประวิตรก็เป็นได้ก็ไม่ได้เป็นก็ขัดใจกับประยุทธ์เพราะฉะนั้นเมื่อ การเลือกตั้งเสร็จผมมาพรรคเล็ก ผมจะไปบอกเอาคนนู้นเอาคนนี้บอกไม่ได้หรอกใช่ไหมฮะแต่ผมประกาศอย่างนี้ไว้ก็เพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อไทยที่ก็เข้ามาสมมติเขาแลนสไลด์เข้ามาเขาจะจัดรัฐบาลผมก็ไม่รู้ว่า เขาจะเชิญใครบ้าง ถูกไหม นะแต่ผมกับคุณทักษิณเนี่ย ผมรุ่น24คุณทักษิณรุ่น26นะผมปกครองคุณทักษิณมาตั้งแต่เป็นนักเรียน ก็เท่ากับว่าผมกับคุณทักษิณเนี่ยเหมือนกับคุณอนุพงศ์กับคุณประยุทธ์ห่างกัน2 ปี ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคุณประยุทธ์เชิญคุณอนุพงศ์มาร่วม คุณทักษิณก็อาจจะเชิญผมไปร่วมถูกไหมฮะดีถ้าผมไปร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย เพื่อไทยไม่เอาพลังประชารัฐ ผมบอกไม่ได้ต้องเอาพลังประชารัฐผมบอกได้เหรอ บอกไม่ได้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นผมเพื่อไทยโอเคเข้าไปผมก็เข้าไปด้วยแต่ถ้าเพื่อไทยบอกจะเอาพลังประชารัฐ แล้วผมบอกไม่เอาคุณประวิตร สรุปผมต้องมาอยู่กับคุณประยุทธ์ดิ คุณจะให้ผมเลือกยังไง ใช่ไหมถ้าผมเมื่อผมบอกไม่เอาคุณประยุทธ์แล้วยังไงนะครับผมก็ต้องเอาฟากนี้ไว้ก่อน ถูกไหมฮะแต่ถ้าเพื่อไทยก็ไม่เอาก็คือไม่เอา ใช่ไหมฮะไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอยากให้ สื่อพี่น้องสื่อแล้วก็ประชาชนได้เข้าใจจุดยืนของพรรคเสรีรวมไทยด้วยนะครับว่าเรายังเป็นประชาธิปไตยเหมือนเดิมแล้วก็ต่อต้านเผด็จการนะครับเหมือนเดิมครับ